เอาสวัสดีครับพ่อ
เอาหวัดดีครับหมูหันครับ
พอดีมีคนนั่น
มาจังไหนมั่งไหนครับ
มีคนถามซื้อหมวกพ่อพอดีขายจักบาท
โอ้คือหมวกพ่อนี่พ่อก็มีอยู่ใบเดียวลูกเพราะว่าวันอาทิตย์มันมีมือเดียวพอแต่ใส่วันอาทิตย์มือนี้เพื่อเอาหลงมือ
แม่นปะครับ
เพราะว่ามือนี้เป็นวันอาทิตย์บ่ได้แต่เป็นวันศุกร์
ครับมี FC ถามซื้อหมวกครับพ่อ
ครับ
นะครับถามต่อซื้อหมวก ว่าคนจะซื้อดีบ่ได้บ่เล่นพ่อ
ครับ
พ่อสิขายบ่
บ่พอขายบ่ได้ดอกของจังที่จะเป้าให้พอขายทอคือขายขอขายขอดเดี๋ยวนี้พอเอาควายมาขายลูกหูกับหูควายนี่
แม่นปะครับ
แมน
เพราะว่ามันมีอาชีพหนึ่ง
ครับ
เขาเจ้าสิเป็นดาราเนี่ย
ครับ
จังน้อยนี่พ่อใส่เสื้อผ้านี่เขาสิซื้อเสื้อพ่อเป็นประมูล
ครับ โอ
หมวกกั้บประมูล
โอ้อันคือเขาเว้ากันมาอันติครับ
แมน
อันได้ขายวัดส่งไหนวันน่ะ
แมน
ว้าตัว
เพราะเอาอีหลีตัวนี้เขาเจ้าอยากได้หมวกพ่อลีที่พ่อรู้สึกในพ่อรู้สึกในตัวนี้ว่าเจะของเป็นคนดังวะ
ครับ ก็รู้สึกประทับใจขอบคุณนะครับ FC ที่สนับสนุนเห็นไปยังที่กะเบิ่งกันแลกกันเด้อครับเด้อ
ครับ
เพราะว่าฝาก FC ทุกคนมืออื่นนี่คือว่าเพลงของพ่อเสียงสิออกเต็มรูปแบบแล้วทั้งไอ้ สิได้เบิ่งวิดีโอประกอบเพลงน้ำครับ
ครับ
ที่ว่าการไปสนามชีวิตของพ่อเสียงเป็นมาจังไหนชีวิตของพี่น้องผู้ยางพันกเสียนรูปเจ้าของครับมืออื่นเด้อ
ครับ
ตอน 9:09 น.
ครับ
พี่น้องเปิดเด้อครับ
เปิดยุคของไซพ่อ
คือเปิดเบิ้งอยู่ในโทรศัพท์เปิดเบิ้งอยู่ช่องหมูหันฟาร์มกด YouTube ช่องหมูหันฟาร์มสิเห็นครับ
YouTube
คันพี่น้องผู้ลำบากลำบนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายควายตัวใดมันบ่ขึ้นงัวตัวใดมันบ่ขึ้นก็จะเริ่มพี่เช่ปอดหมิก กินแล้วมันได้ขึ้นบำรุงโครงต่างกินไปเรื่อยๆครับ ที่ได้เทิงได้ตลอดไปควายสิมีกำลังควายเถือกกินแล้วก็ขึ้นควายแม่กินแล้วก็ขึ้นแม่นี่กินแล้วก็ขึ้นเทิงแล้วมือบ้านนี่
อันนี้เสื่องแล้วบ่พ่อ
แมนเทิงแล้วมือบ้านนี่
อ๋อเสื่องเรียบร้อยแล้ว
แมน
อันนี้บอกความจริงแล้วบอกความตัวพ่อ
เว้าความจริงครับ
อ๋อบอกความจริงแล้วพอเนาะ
นี่ทับแล้วขันเว้าความจริงพี่น้องสิบ่อยากเสียดอกทับมือบ้านนี่ขันบ่ตันมันสิฮู้จังซี่ตีมือบ้านนี่หาวดงดง
ครับ ครับ
บัดนี้จับใส่รูปใส่ได้เมิดบัดเนี้ย
ครับ
ครับ
จับใส่รูปใส่ได้หมดเลยนะพ่อเนาะ
แมน
เอานะครับตัวนี้เอาพ่อ
ครับ
ฮะมานี่พ่อมานี่มานี่
เองเจ้าเป็นคนทับติ
ครับ บอครับผมเอาจูงไปแต่ก็ควายเป็นคนทับควายทับเองครับ
นี่
อันนี้ควายตัวนี้หูพ่อลองหยับไปอยู่หันดู
ทับมาลูกไอ้ตัวไหน
ฮะ
ลูกไอ้ตัวไหน
ลูกอ่ะมันเป็นหลานบักเบิ่มตัวนั้นเขาทับโตครับเราบ่มีเงินขาดเทิง
โอ้
เราเลยทับโต
ทับโต
ครับคุณพ่อมาจากบ้านไหนครับ
มาแต่ ฮอลแลนด์
ครับคุณพ่อเนี่ยผมจำหน้าได้ครับ
จำได้
คุณพ่อเคยไปต่อซื้อบักบัลลือผม
นี่
ครับบักบัลลือผมบ่ขายดอกผมที่ไว้หน้าคอก
เออพ่อ
เอาพ่อนี่ซื้อพ่อตะเถียนแม่นบ่ครับ
จ้าครับ
เอาหวัดดีพ่อตะเถียนในโลกจ้านั่นครับ
สวัสดีจ้า โอ้สวยมาก
ครับฮู้ครับพ่อ
หูเนาะ
ครับ
จะขายเท่าไหร่
ผมจะขาย 54,000 ครับ
54,000
ครับ
เอาจาก 50,000 สา
เอา 50,000 นี่ผมขายบ่ได้ครับเพราะว่าผมที่บ่ได้กำไร
เต้ขาดทุน เต้
ครับ
เอากำไรหลายไปไหน
ครับเอากำไรบ่หลายดอกเอาปลายมันล่ะพ่อ
อ๋อปลายมัน 4,000
ครับ ครับ
จุงมาเมื่อเช้าคือเอาหลายแท้
ก็บ่ได้เอาหลายครับพ่อก็บ่ทันได้ให้ผมรวดได้ล่ะ
เออ
เออ
อ๋อ มีต่อหลายแล้วเนี่ยลงหลายปานนั้นติ
ครับ ของแนวเอาไปต่อย้ำไหนพ่อก็บ่ซื้อผมจักเทียจนผมจำหน้าจำตาได้แล้วเนาะ
เออคืออยู่
กล้วยกะฮู้
เอาอ่อนพ่อถามประวัติแล้วเนี่ยพ่อเรานี่เป็นคนจังหวัดใดครับปกติเลย
พ่อเป็นคนจังหวัดใดครับ
โอ้อยู่ไกล
บ่พ่ออยู่ไส
อยู่ใต้เวลา
ฮะ
อยู่ใต้
อยู่ใต้พ่อคือได้ขึ้นมาอยู่ทางภาคอีสานครับพ่อ
ก็กำลังขึ้นมา ได้10 กว่าปีแล้ว
พ่อมีลูกมีเมียบ่ครับ
ลูก10 คน
ลูก10 คนเมียจากคนพ่อ
เขมรต่ำผู้หนึ่ง
ขมิ้นตามคนหนึ่ง
ยวนผู้หนึ่ง
ย้วนผู้หนึ่ง
ก็อยู่ต่ำ
ลูก10 คนนี่รวมเป็น3แม่ที่พ่อ
เป็นสามแม่
ครับมีแม่ใดพ่อสิสลาถิ่มมีบ่แม่พ่อ
บ่สละบ่ได้
โอ้ครับ
เขาหักเฮา
ครับ
อันนี้ลูกไส้อันนี้ลูกไส้ลาบ่
อันนี้แม่ลูกชายพ่อบ่ครับ
อันนี้ลูกชาย
โอ้ลูกชายเมียใดครับเนี่ย
ตายอย่าง
นั่นน่ะใต้อันนี้
โอ้ตายเนี่ย
ครับ
อ๋อ
อันนี้ลูกไส้ลา
ให้มาเอา
ลูกชายสิพ่อลูกชายกก
ลูกชายหลา
ลูกชายละ
เมียที่สามเมียที่สาม
บ้านลูกชายกกนี่สิบ่เท่าทำพ่อเด้อ โอ้เมียที่สามโอ้
ลูกชายกก
อันนี้คือเป็นตาดื้อแท้พ่อ
มันดื้ออยู่ เวลามันเมามันดื้อถ้าบ่เมามันบ่ดื้อ
มันดื้อได้พ่อให้ได้แม่พ่อ
ได้พอ
โอ้แม่มันดื้อบ่พ่อ
แม่มันก็บ่ดื้อมันดื้อเรื่องพ่อ
โอ้ ครับเดี๋ยวนี้แม่นไปใส่พ่อ
แม่มันน่ะ
ครับ
ก็อยู่ใต้พุ่นละเอามาผู้เดียว
ครับ พ่อที่ซื้อกล้วยผมบ่ครับ
อย่าให้อยู่50,000
50,000ผมขายบ่ได้ดอกพ่อไปกินยาซะละ
โอ้ยตกใจ
มันเอากำไรหลายโพด
ก็บ่หลายได้อละพ่อจากผมซื้อมาติ
มันแต่ก่อนมันซื้ออย่างหนอ จำซื้อได้บ่ที่เอามา
จำได้ครับ
ซื้ออย่าง
อิวไล
อุไร
ครับ
พี่ซื้อเราพ่ออุไรแต่พ่อ
สมซื้อเนาะ ฮู้
โอ้ค่อยแม่นี่
เอาพ่อบัดที่นี่โอ้ดีวันนี้พ่อที่ขายจักบาทตัวนี้
ขายจักบาทแท้
ว่าพื้นความพอที่ขายนี่พ่อก็ที่ขายไอ้ นี่ล่ะขายใส่ไอ้50,000ปลายปลายน้อยๆนี่ล่ะพอได้กินสักหน่อย
นี่
แม่น
มันเอาไปตำมาได้
ไป
มันไกล
ครับ
200 300 โลได้ฮอด
ครับตัวใดก็เฮ็ดจังไดเนาะครับผมก็ซื้อมาแพงครับ
ไกล
เอาพ่อเบอร์ติดต่อในพ่อครับเองได้ครับ
ครับ ครับ086
086
053
053
7817
7817
ครับ
พ่อเสงนะครับเนาะ
ครับ